สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางครับ มาที่บ้านแม่ครัวปู่40นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแม่สินครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ มาฟังนำกันนะครับ มาให้แม่สินเพิ่นย้ำให้นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับ เลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับ งวดนี้เพิ่นวิ่งเพิ่นย้ำเพิ่นเน้นวิ่งตัวใดนะครับ เพิ่นเปลี่ยนแปลงบอแล้วก็เลขแม่ครัวปู่40นะครับ เลขวิ่งแล้วก็เลขติดนะครับ เลขติดนี่เดินดีทั้งปีท่านผู้ชม นะครับ มาให้ฟังมาให้ย้ำให้อีกรอบนะครับ ใกล้มือเขามาแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 สิงหาคม นะครับท่านผู้ชมครับ 30 สิงหาคมมื้อเช้าพี่น้องฝนตกโอ้นึกว่าจะออกจากบ้านบ่ได้ นะครับ มาทั้งนี้ไข่แน่ครับหยุดตกแล้วทั้งบ้านบ่าวเฒ่านี่ตกแห้งตกตั้งแต่เมื่อคืนท่านผู้ชม นะครับเอาเดี๋ยวเขาไปหาแม่สินนำกันตอนนี้นั่งอยู่ทั้งรถนะครับเพิ่นอยู่บ้านบ่นะครับ ไปวัดมาแล้วเพิ่นบ่อยู่วัดท่านผู้ชม <laughs> บ่าวเฒ่าอาจจะมาสายแนวนี่ครับอาจจะมาสายเลยบ่พอได้มาหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับ ปู่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นไปใต้จังหันยามมื้อเช้านะครับตอนเพลเพิ่นบ่ได้ไปท่านผู้ชม ก็เลยพามาบ้านเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวไปคุยกับแม่สินนำกันครับ ไปท่านผู้ชม เข้าไปหา แม่สินนำกันครับ ฝนตกบ่แห้งบ่ทางนี่ บ่ครับอยู่ทั้งบ้านไหมครับนำตึมตึมตั้งแต่เช้า ว่าจะออกจากบ้านบ่ได้พุ่นนี่ครับมื้อเช้านี่ จนฮอด4 โมง5 โมงไหมครับ แห้งคัก ฝนตกแห้งคัก แม่นบ่ครับ เอาไปทางไหนล่ะแม่สิน ไปทางไหนน้อ คือเห็นยางอยู่เพิ่นเวินเพิ่นเวินยางไปทางไหนแล้ว <laughs> เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอแม่สินเพิ่นสักครู่นะครับผม <laughs> ไปวัดมาเด้เมื่อกี้เนี่ย เออเอาทั้งในมาเฮาทั้งนี้แหล้วเนาะเปิดไฟบ่จักหน่อย เออ อ่ะสวัส
เพิ่มเสียงสว่าง
สวัสดีครับแม่สิน
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
เอาบ่ได้ไปเอามานั่งคุยกันบ่ได้ไปเพ่นบ่
มื้อเช้าฝนตกบ่มีรถ
บ่มีรถเอามอไซค์ไปทางไหน
มอไซค์ลูกสาวเอาไป
ลูกสาวไปโรงเรียนโอ้
แม่น
เอาลูกสาวมาอยู่นำเหรอบ่
บ่
มาเรียนอยู่นี่
กลับมาเอารถ
เอาเรียนอยู่ไสเรียนลูกสาวเรียนอยู่ไส
สว่าง
สว่างนี่บ่
กลับมาขอมันนี่ ขอมันนี่แล้วก็ไป
หลาย
ไปแล้วก็ไป
แม่น
แวะเข้าไปหาปูอยู่
อืม
เกิดปู
เออ
คือเงียบคือเหงาแท้โอ้ยจักไปใส่กันหมดว่าซั่นพวกพ่อกล้วยแดงเขาเจ้าก็ไปซื้อปุ๋ยเอาแม่สินกับว่าเขามาเพิ่นมาแต่จังหันเศร้าว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บายเพิ่นบ่ได้ว่าฝนตกก็บ่มีไผออก
ฝนตกเลยเห็นกับเขาวสองสามอย่าง
แมวกับพุ่นคดกันอยู่พุ่นว่าซั่นปูก็ว่าก็ได้
แมวหาตัวคนรวนควรเลย
ได้กินเขาวะล่ะ
อืมบ่ไปเมื่อกี้นี่
ฮะ
เรียกว่าปูผู้ใดเพิ่งมาได้แวะเข้าไปหาปู
มาแม่
เป็นยังไงไม่ให้ย้ำโค้งสุดท้ายนี่แหละฝันดีวะ
เมื่อคืนฝันว่าปู่เอาอีหยังบุใส่มือให้
ฝันว่าปูอย่างใส่มือให้เต้
เออเทิงเจ้าอาวาสเทิงปู่ดิ
อืม
จังไดจังมันว่าเอ้า
อืม
สิไปหาเงินบ่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นละว่าสิไปหาเงินบ่มันปู่ว่าซั่นคือจังได้ผัวนี่ล่ะแต่ก็บ่แต่ว่าก็บ่เป็นตุนเป็นตูคือจังใดก็บ่ฮู้
อืม อ่า
แต่ว่าผัวนี่สิไปทำงาน
อ่า
มันเป็นไผ
อืม
เพิ่นเลยว่าเอาของดีใส่มือให้เพิ่นเอามาให้เอามาใส่มือให้ทั้งสองอันทั้งสองปู่แม่
ทั้งสองปูทั้งเจ้าอาวาส
แม่นทั้งเจ้าอาวาสทั้งปู่40เฮาแม่
อืม
เอาคือฝันแปลกแท้แม่
เพิ่นเอาของดีใส่มือให้
แม่นเพิ่นเอาของดีใส่มือให้ว่าแฟนนี่สิไปทำงานต่าง
ค่ะ
อืม
ประเทศ เพิ่นก็เลยเอาของดีใส่มือให้ก็กำเอาพุ่นเด้ล่ะ
อืม
ค่ะ
กำเอาอยู่แต่ว่าจักสิเป็นจังไดแต่มันจักเป็นอีหยังฮู้แต่ว่าเป็นของดีว่าซั่น
ค่ะ
เอามาเอาของดีนำปู่เพิ่นละว่าจังซี่แหม
เอากลับมาให้แม่ซินย้ำตัวเลขนี่ตัวเลขแม่ซินท่านผู้ชม
แม่น
นะครับเลขวิ่งแม่ซินนี่ก็วิ่ง วิ่ง0กับ3นะครับเลขติดนี่เป็นเลขติดเดินดีทั้งปีมันว่าแม่ซินเอานี่เอาสูตรซี่เพิ่นเลขติดที่มันเดินดีมาจับใส่
แม่น
แต่ว่าหลักศูนย์นี่จับแค่05 07 06บ่ได้จับได้ท่านผู้ชมได้แม่ซินมันจับใส่03 แต่ว่าหลัก3นี่เพิ่น35
แม่น
36 37เลย
แม่น
นะครับชุดนี้บนล่างของแม่ซิน
แม่น
นะครับงวดนี้เพิ่นว่าถ้าเลขจับคู่บ่เข้าแม่สินเพิ่นจะให้แต่เลขวิ่งนะครับแต่ว่าเลขติดนี่ผมอยากได้ของเพิ่นอยู่นี่เลขติดเพิ่นแม่นๆเนาะ
อืมแม่น
เลขติดเพิ่นแม่นที่ท่านผู้ชม5 6 7 ถามว่า
แต่ว่างวดนี้นั่น56 57ก็อย่าลืม
อืม
อย่าลืม
มันมานํกันได้เนาะ
แม่น
อืม
56 57นี่
ครับ แล้วก็เลขนี่ท่านผู้ชมเลขมีที่มาจากพิษณุโลกสูตรใหม่
แม่นค่ะ
งวดนี้นะครับงวดนี้ก็อย่าเผลอ
ค่ะ
นะครับงวดนี้วิ่ง 5 บนล่าง
แม่น
นี่ครับเพิ่นจับใส่เลขติดนี่เลย5 6 5 7 5 8นะครับหลักร้อย8กับ6เด้อหลักร้อยเพราะว่าอีกใบหนึ่งจะเป็นชุด 3 ตัวที่ลงน้ำเมสินเนาะ
แม่น
แล้วก็ผู้ใดมัก 3 ตัวกับ 8 5 6 8 5 7 8 5 8 6 5 6 6 5 7 6 5 8 ครับ ชุด 3 ตัวของพิษณุโลก
แม่น
นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่นเน้นให้เลย
แม่นสูตรใหม่
อืม
สูตรนี้สูตรใหม่เพราะว่าเพิ่นว่ามันผ่านมาสองงวดแล้ว
อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอาสูตรใหม่ไปเฮ็ดแต่ว่าพี่น้องก็ซิมก็อย่าซิมหลาย
อืม ลองเบิ่งเนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นโทรมาย้ำบ่
บัง
เพิ่นมีโทรมาย้ำมาโทรมาเน้นบ่
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาถ้าสองตัวลงแล้วก็ลงไปเลย
เอ้าแล้วมีเลขวิ่งทั้งผุนมาไปแม่ขอนกองแม่ขอนแก่นมีไผส่งเลขมาให้แน่บ่ อืม
สารคามบ่ทันมา
ท่านมาสารคามหมดที่เราหลุดเนาะ
แม่น
เลขวิ่ง
กทม
กทมโอ้เสียดายเนาะเพิ่นให้มา46 465เนาะ
แม่น
มันออก67
งวดมาหันเพิ่นให้เจ็ดมาถ่าย
อืมให้เจ็ดมาถ่ายยืนบ่
แม่นงวดนี้เพิ่นก็ให้เจ็ดถ่ายคือเก่า
งวดนี้ให้เจ็ดถ่ายมาบ่
แม่น
เลขวิ่งจากกทมบ่
แม่น
<coughs> เอาท่านผู้ชม เลขวิ่งได้เลขวิ่งมาเด้อท่านผู้ชมเด้อพอดีเลยมากมื้อนี้นะครับ เลขวิ่งตัวเดียว
แม่น
สายลับบ่
จากกทมไปเลย
วงในบ่ เลขวิ่งวงใน เลขวิ่งกทม
เอากทมไปเลย
ครับ เลขวิ่งกทมนะครับ
หลักหน่วยวางที่เกียรติไปเลย
หลักหน่วยที่7ดีครับ
บนล่าง
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นให้มาตัวเดียวนะครับ นี่เพิ่งมาบ่แม่สิน
แมน
เลขวิ่งกทม
แมน
วิ่ง
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดมา หลักหน่วยมันก็เข้า 67เนาะ
7 หลักหน่วย
ค่ะ
งวดนี้ก็มาตัวเก่า
หลักหน่วยบนล่างบ่แม่สิน
แม่นมันต้องเป็นบ่อล่อไปโลด
เอาท่านผู้ชม นี่ครับ
ถ้าเจ็ดหลักหน่วยแม่มักเจ็ดหยังแม่
โอ้ยแม่ก็มัก0737พู้นแหล้ว
อืม ค่ะ
นี่ครับเลขวิ่งวงในเด้อวิ่งกทม
กทม
เอา ใส่ไป
แม่น ถ้าพี่น้องเพิ่นมักตัวใดกะคันแม่นมาตัวนี้ก็คือตัวนี้
หลักหน่วย แต่ว่า 7 นี่มันก็ตรงของแม่สินนี่พี่น้อง
แม่นบ่
เลขติดตรงกับเลขติดที่เพิ่นส่งมาเลขติดเข้าทุกงวดนี่ครับ7 ก็ตรง07
แม่น
37นี่เห็นบ่ครับแม่สินเพิ่นก็จับไว้7หลักหน่วยเด้
แม่น
นี่เลขวิ่งกทมวงในนะครับเนาะ
ถ้าเอาคันแม่นนั่นคันแม่นเป็นก็เป็น57
ครับ67 67มันออกไปแล้วห้องกระตัดเนาะ
แม่นแม่นถ้าเป็นก็เป็น57 57สิมาเข้าของตัวนี้
นี่เข้า57เข้าของไอ้
พิษโลก
พิษณุโลกนี่ครับพิษณุโลกเนี่ยมา7เพิ่นก็จับให้อยู่หลักหน่วยท่านผู้ชมหาอยู่หลัก10
แม่นค่ะ แม่น
ครับ ของพิษณุ
เพราะว่าหวยตัวนี้มาด้วยกันเนาะหวยตัวนี้มาสิมาน้ำกัน
ครับ
งวดที่แล้วกะ 678 มันก็มาน้ำกัน
ครับผม
งวดฝากไปนั่นกะ345
อันนี้แคปหน้าจอไว้ได้เลยท่านผู้ชมเด้อ
มันก็มาน้ำกัน
เมื่อนี้ที่ว่าได้มาเลขวิ่งกทม นะครับเลขวิ่งกทม นะครับ7หลักหน่วย
ตัวนี้เป็นได้หลายตัวนี้57นี่เป็นได้หลาย
ครับ
เลข
อืม
57นี่
ครับผม
57นี่เป็นได้หลายก็ตัวนี้กับตัวนี้
ถ้าหันแม่สินมัก07
แม่น
07 37เป็นบ่
แม่นบ่37บ่มักตัวนี้กับตัวนี้ล่ะเลขแต่ว่ามันหังบ่เข้าในสูตรเฮาก็เลยบ่จับแม่นบ่ล่ะ
57 เต้ บ่เขาในสูตรบ่ได้จับแต่ว่าขันมา57ก็จะมาของไอ้
คือจัง 678มันก็บ่เข้าในสูตรเฮา
งวดที่แล้วของเพิ่น678เนาะแม่สินเนาะ
แม่นมันก็ออก67 แม่น
เลขเพิ่น 678มา 67ท่านผู้ชมเลขติดมานำกันได้
ถ้าหวยมานำกันสิมา57 57 56
งวดนี้ บ่แน่เด้
แม่น
6 5 7 3ตัวนี่เพราะว่า6นี่ก็เข้าหลักร้อยเห็นบ่เข้าหลักร้อยเพิ่น6
แม่น
5 7เห็นบ่นี่แม่สิน
ดาเขียนฝากพี่น้องเพิ่นแหน่ <laughs> 657
บ่เฮาลงไปแล้วไอ้ชุด3ตัวเฮาลงไปอยู่
เออ
ไอ้ใบนั้นมีอยู่ในรถผมบ่ได้ลงมา
เออมันเป็นของพี่หลงเนาะ
ชุด 3ตัวพิษณุโลกมีอยู่
แม่น657 เนาะแม่นแม่น
มี 6 5 7 มี6 5 6 6 5 7 6 5 8ครับชุด 3ตัว
แม่น แม่น
อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นได้ทุกอย่างเนาะ
ครับผมไก่มือเขามาเลยเด้อมือนี่30แล้ว
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับได้มือนี้มาเพิ่นฟันธงมาจากกทมเลขวิ่ง กทมนะครับผมวิ่ง7นี่ครับเพิ่นให้อยู่หลักหน่วยบนล่าง
แม่นค่ะ
ครับจับ7ไว้หลักหน่วย
เอามันก็น่าเล่นเนาะมันก็มี57เนาะ
57 07 37แค่นั้น
สาม แม่นค่ะ
ผู้ใดบ่มัก3ตัวนี้ก็หา
หาใส่
ตัวอื่นมาใส่นำไปสินเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เอาบ่ได้ลงไปหน้าบ่บ่ได้ไป
บ่มีรถ
เอาก็ได้ไปเป็นเรื่องธรรมดาคันฝนตกสิลงไปหายามปลาอันบ่
แม่น แม่นบ่ได้ไปฝนตกสองมื้อแล้วบ่ได้ไปยามปลาจักมื้อ
ปลาซิวเนาะหมกปลาซิวเนาะปลาซิวโอ้
แม่น
ซุมื้อเขาจะไปก้อยปลาซิวตะเกาเนาะท่านผู้ชม
ตะกี้กินกล้วยเนาะ
เออก้อยปลา
กล้วยปลา <laughs>
เอาครับ
กล้วยปลาซิวเด้อ
ขอบคุณแม่สินท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เ
ค่ะ
ค่ะแม่สิน
พิ่นย้ำให้พร้อมเลขวิ่งจากกทม7หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ
น่าเล่นอยู่เด้เนาะ
แล้วก็ สรุปชุดของแม่ครัวเพิ่นให้นำนะครับชุดสรุปของแม่ครัวนะครับวิ่ง2กับ3มี3 5 3 6 3 7 0 5 0 3 0 7นี่ครับเพิ่นเน้น3 5 3 6 0 5 0 7อย่าลืมหากับ7มานำกันได้อันนี้เลขวิ่งจากกทมนะครับวิ่ง7หลักหน่วยเลขวิ่งวงในเพิ่น
ที่แน่ๆ5 6 7นี่ติดบนเลย
ครับหลักการนี้ครับชุด
แม่น
พิษณุโลกนะครับวิ่ง5ตัวเดียวนะครับ5 6 5 7 5 8นะครับเห็นบอกเพิ่นจับใส่5 7นี่ครับ หลักร้อย8กับ6ครับหลักร้อยใส่ได้พี่น้องได้ชุด3ตัวก็ลงให้ไปแล้วพอกันคลิปหน้าน้ำไปสิน
ค่ะ
เอาโชคโชควันหมานนะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ